ก็เอก็ไก่ก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวดขอไวาเข้านาะขอควา ขอคนถึงขังคอคนคอระคังข้าวสาคอระคังงองูใจกล้างอง,งู จอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิงชอช้างวิ่งหนีชอช้าง ตอโซ่ล่ามทีตซอโซชอเชอคู่กันชอเชอรย,ย,ย่อหญิงโซฟาย่ผู้หญิงโซฟา จอเชดาสวมพลันจอเชดา่อปตักหุนหัน่อปนาทอถามตอนางมนโทหน้าขาว พอนางมณฑูรพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนนไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องงิมนดอเด็กตอเต่าหลังตุง้งตอเต่า ขอถุงแบกขนทอถุงทอทหารอดทนทอทหารทอทงคนนิยมทอทงนอนหนุ่ควักควาย บอใบไม้ทับผมบอใบไม้บอ,บอปลาตากลมขอพึ่งทำรังขอพึ่งขอฝาทนทานขอฝา พอพานวางตั้งพอพานพอฟันสะอาดจังพอฟันพอสำเพากลางใบพอสำเพาหมอม้าคึกคักหมอมา้ายอยักั์เขี้ยวใหญ่ยอยัก รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปเร้ารอลิงวอแหวนลงยาวอแหวน ส่ตอตาลาเงียบเงาต่อตาวาส่อรอสีหนวดยาวส่อรอสีต่อเสือดาวขั้นนองสอเสือหอหีบใส่ผ้าหอหีบ รอจุลาภาพ,พยอมรอจุลาออางเมนืนอ,นนองน้องอออางออนอกคูตาโตออนอกคู